สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้มาพบกับโออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โอก็จะมาทำเมนูเย็นๆเป็นขนมตัวหนึ่งค่ะที่โอเตรียมไว้พิเศษสำหรับหน้าร้อนนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นเมนูที่โอดัดแปลงมาจากพวกชีสพายนะคะ ซึ่งชีสพายปกติเนี่ยก็จะเป็นฐานพายปกติใช่ไหมแล้วก็ข้างบนเป็นเนื้อของชีสใช่ไหมคะ โอจะดัดแปลงตัวเนื้อของชีสเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวไอศครีมชีสค่ะจะได้ทานแล้วเย็นๆนะคะ ก็ไอศครีมชีสที่โอเลือกมาในวันนี้นะคะ เป็นไอศครีมมัสคาโปนชีสค่ะ ก็โอทำเพิ่มด้วยเอามาคลุกกับพวกคุกกี้ช็อกโกแลตค่ะ อร่อยขึ้นไปอีกนะคะ ก็ยังไงตัวไอศครีมพายตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับส่วนผสมไอศครีมคุกกี้พายของเรานะคะ ก็จะแบ่งเป็นส่วนแรกนะคะ เป็นฐานของพายค่ะ ก็จะมีเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตนะคะบดละเอียดค่ะ แล้วก็เนยเค็มค่ะ ค่ะถัดมาจะเป็นส่วนของช็อกโกแลตกานาชนะคะ ก็จะมีเป็นช็อกโกแลตคูเวอร์เจอร์ค่ะ เด็กโซสค่ะ ครีมค่ะ แล้วก็เหล้ารัมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับส่วนผสมของไอศครีมนะคะ แล้วก็ตัวแต่งหน้านะคะ ก็จะมีเป็นไอศครีมมัสคาโปนค่ะ คุกกี้ช็อกโกแลตค่ะ หักหยาบๆนะคะ แล้วก็คุกกี้ช็อกโกแลตค่ะเต็มวง ครีมค่ะ เด็กโซส เนยเค็มค่ะ แล้วก็วานิลา extract นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไอศกรีมพายนะคะ โดยการทำเจ้าตัวฐานพายก่อนนะคะ ฐานพายตัวนี้เราจะใช้เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตนะคะ ให้เอามาบดละเอียดค่ะ ก็เดี๋ยวใส่คุกกี้ช็อกโกแลตลงไปก่อน ถ้าอันไหนเห็นว่ายังไม่ละเอียดก็กดๆมาหน่อยนะคะ คุกกี้เสร็จแล้วก็ตามด้วยเนยค่ะ เนยตัวนี้ใช้เนยเค็มนะคะ ก็ใส่รวมกันเลยค่ะ แล้วก็บี้มันให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวโอขอใช้ถุงมือบี้ดีกว่าเนาะค่ะ นี่ตอนนี้พอเราคลุกเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาลงพิมพ์กันค่ะ โอขอถอดถุงมือก่อน ค่ะ ก็เอามาลงพิมพ์นะคะ พิมพ์ที่โอเตรียมไว้วันนี้นะคะ จะเป็นพิมพ์กลมนะคะ ก็เวลาทำลงพิมพ์ค่ะ ตัวพิมพ์จะต้องเตรียมปูด้วยกระดาษไขไว้นะคะ ถ้าเราไม่ปูด้วยกระดาษไขเนี่ย พอเราทำตัวนี้มันเป็นตัวไอศกรีมพายใช่ไหม ถ้าเอาไปเข้าช่องแช่แข็งแล้วพอมาเอาออกเนี่ย ตัวฐานพายมีเนยมันจะติดกับตัวก้นพิมพ์นะคะ มันจะทำให้ฐานออกมาหลุดเราไม่สวยงามนะคะ ก็ให้ปูด้วยกระดาษไขเอาไว้ให้ครบทุกช่องเลย เสร็จแล้วก็เอาเจ้าตัว ฐานพายตัวนี้ค่ะ เอามาใส่ลงในหลุมนะคะ แบ่งกันเท่าๆกัน สิบสอง ช่อง เดี๋ยวลองแบ่งดูก่อนว่าช่องละประมาณหนึ่งช้อนนี่พอดีไหม ค่ะ นี่พอเราใส่คุกกี้ครบทุกช่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากดเจ้าคุกกี้ให้มันค่อนข้างแน่นระดับหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะเอาไปเข้าตู้เย็นรอกันค่ะ ก็เดี๋ยวกดให้ก่อน ให้ครบทุกช่อง อย่ากดให้มันหลวมเกินไปนะคะ ถ้าหลวมเกินไปเนี่ย มันจะ มันจะออกมาแล้วมันจะแตกหลุดร่อนออกจากกันนะคะ แต่ถ้ากดแน่นเกินไปก็ไม่ดีค่ะ เพราะตัวนี้เป็นตัวไอศกรีมพาย ถ้าแน่นเกินไปเนี่ย เจ้าพายเนี่ยพอเข้าช่องแช่แข็งอ่ะ พอมันแน่นเกาะตัวเป็นก้อนแล้วมันจะกัดได้ยากนะคะ มันจะแข็งเกินไป ก็กดให้พอรู้สึกว่า อุ๊ย เพิ่งจะแน่นประมาณนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวกดให้ก่อน ก็พอเรากดเสร็จนะคะ ครบ สิบสอง ช่องแล้วเราจะเอาวันนี้เข้าตู้เย็นกันนะคะ เดี๋ยวกดให้แล้วเข้าตู้เย็นให้ แล้วก็ เราจะทำมาทำช็อกโกแลตกานาดรอกันค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มทำช็อกโกแลตกานาดกันนะคะ โดยการตั้งครีมค่ะบนเตานะคะ ให้ครีมมันร้อนนะคะ จะเห็นว่าครีมเนี่ยโอตั้งเตาให้ก่อนแล้ว มันจะเริ่มร้อน มันจะเริ่มเดือดอ่อนๆนะคะ เราจะให้เดือดแค่ประมาณนี้พอนะคะ ถ้ามันเดือดมากกว่านี้มันจะเริ่มฟูแล้วเดี๋ยวมันล้นออกมาจากหม้อค่ะ ก็แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็ให้ปิดเตาลงนะคะ แล้วก็เอาตัวครีมที่กำลังร้อนเดือดๆเนี่ยเอาไปเทลงในช็อกโกแลตกันนะคะ มันจะทำให้ช็อกโกแลตละลายเองค่ะ ก็เดี๋ยวเราเทครีมลงมาแล้วก็คนนะคะ ให้จนกระทั่งช็อกโกแลตละลายดีนะคะ ระหว่างที่คนช็อกโกแลตเนี่ยใส่ตัวเด็กซ์โตสไปด้วยก็ได้ค่ะ ช็อกโกแลตกานาชเนี่ยปกติจะใช้เป็นน้ำตาลทรายธรรมดานะคะ แต่ว่าอันนี้โอมาทำเป็นตัวกานาชที่อยู่ในไอศครีมพาย โอก็เลยจะใช้เป็นเด็กซ์โตสแทนนะ เพื่อให้ตัวของเจ้าตัวกานาชของเราเนี่ยเป็นจุดเยือกแข็งที่มันต่ำลงมาอีกนิดนึงนะคะ ให้มันไม่แข็งเกินไป ค่ะ เดี๋ยวเราคนจนไอศครีม ไอตัว ไอคนจนตัวช็อกโกแลตเนี่ยละลายดีก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ตัวเหล้าลำนะคะ เราขอเปลี่ยนใช้นี่คน เนี่ยค่ะ คนจนรู้สึกว่ามันละลายดีแล้ว ก็ใส่เหล้าลำลงไปนะคะ คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ ก็ใช้ได้ละ เราก็จะพักเจ้าตัวกานาชตัวนี้ให้มันหายร้อนนะคะ เราค่อยเอาไปหยอดใส่ตัวพิมพ์กันนะคะ ก็เดี๋ยวโอเอาไปพักให้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพอมันหายร้อนแล้วเราค่อยเอามาใส่พิมพ์พร้อมกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ฐานพายของเราแข็งตัวดีแล้วนะคะ ก็ส่วนตัวช็อกโกแลตกานาชของเราก็เย็นดีเลยค่ะ ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างข้นขึ้นเยอะเลยนะคะ เราก็จะเอากานาชของเราค่ะมาแบ่งใส่หลุมกันนะคะ หลุมตัวบนฐานพาย ก็จะใส่ประมาณช่องละประมาณสองช้อนชาได้อะค่ะ กะกะเอาเนาะ เดี๋ยวใส่ให้ก่อน ใส่ให้เท่าๆกันทุกหลุมนะคะ ถ้ามันเหลือนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องไปใส่เยอะเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินพื้นที่ไอศกรีมของเรานะคะ เดี๋ยวใส่ให้จนครบทุกหลุมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำไอศกรีมกันต่อนะคะ เดี๋ยวพอใส่เสร็จปุ๊บโอจะไปเข้าช่องแช่แข็งรอเราก็มาทำไอศกรีมกัน ค่ะ ก็ระหว่างรอกานาชแข็งตัวนะคะ เราจะมาเตรียมไอศกรีมกันโดยใช้ไอศกรีมมัสคาโปนค่ะ คลุกกับ อ่า ช็อกโกแลตแซนด์วิชนะคะ คุกกี้ที่เราหั่นหยาบๆไว้นะคะ ก็ เดี๋ยวใส่เข้าไปเลย แล้วก็คลุกเข้ากันเลยค่ะ นี่ไอศกรีมค่อนข้างแข็งตัวมากนะคะ เดี๋ยวคลุกสักพักมันจะอ่อนตัวลง เดี๋ยวพอคลุกเสร็จเราก็เอาเอาตัวนี้ค่ะ ไอศกรีมตัวนี้ไปเข้าช่องแช่แข็งอีกสักประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีค่ะ ตอนนั้นกานาชก็จะแข็งตัวดีพอดีเลย ก็เดี๋ยวมาใส่ไอศกรีมลงในพิมพ์กันต่อได้ มาค่ะ นี้กานาชของเรานะคะ แข็งตัวดีแล้วค่ะ จะเห็นว่าเอียงก็ไม่ไหลนะคะ ก็พอแข็งตัวดีแล้ว ไอศกรีมก็ค่อนข้างเซ็ตตัวใช้ได้นะคะ ไม่ต้องรอจนมันแข็งจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวตักยากนะคะ ก็เรามาตักไอศกรีมใส่ลงในบล็อกกันเลยค่ะ จะใส่จนเต็มพิมพ์เลยนะคะ ก็เดี๋ยวใส่ไอศกรีมให้ใส่จนครบทุกพิมพ์อะค่ะ ใส่เลอะข้างบนนิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเกลี่ยเอา แต่ก็พยายามอย่าเลอะเยอะเกินไป เดี๋ยวจะเกลี่ยเหนื่อยเกินไป เดี๋ยวพอเราใส่ครบทุกพิมพ์ก่อนค่ะแล้วเราค่อยเกลี่ยให้เรียบแต่เดี๋ยวโอใส่ให้ดูสามอันก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเกลี่ยให้ดูก่อน ตัวไอศกรีมพายตัวนี้เพื่อนๆจะเลือกไอศกรีมรสอื่นก็ได้นะคะรสวานิลลารสสตรอเบอรี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็ความอร่อยก็คนละแบบไป เนี่ยค่ะก็เกลี่ยให้ให้มันเรียบดีนะถ้ามันดูไม่ค่อยเต็มดีก็เติมหน่อยก็ได้แล้วค่อยเกลี่ยออก ตัวโอริโอมันจะทำให้มันเป็นหลุมนะก็ เอาออกเลยก็ได้แล้วก็เกลี่ยให้ตรงนี้เรียบ ไม่ยอมเรียบให้ เนี่ยค่ะก็เกลี่ยให้เรียบแล้วก็มาอันถัดไปก็ยัดให้เต็มแล้วก็เกลี่ยให้เรียบเหมือนกันนะคะ ก็พยายามใส่แล้วก็ใช้ตัวไม้เนี่ยค่ะจิ้มจิ้มเข้าไปหน่อยก็ได้นะคะกันข้างในมีรูอากาศมันทำให้ตัวพายของเราพอเอาออกมาแล้วมันไม่สวย จิ้มให้มันแน่นๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราพอเราใส่ไอติมลงไปอย่างนี้นะคะใส่ครบทุกช่องเราก็เอาไปเข้าช่องแช่แข็งค่ะรอให้ไอศกรีมมันแข็งตัวดีนะคะแล้วเราก็จะเอาออกจากพิมพ์กันอีกทีค่ะ มาค่ะมาดูกันค่ะไอศกรีมพายของเราเริ่มแข็งตัวดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราออกจากพิมพ์กันค่ะ ก็เวลาออกจากพิมพ์ก็ง่ายๆนะคะก็แค่ดันค่ะดันจากข้างล่าง ฮึดใช้พลังงานนิดหน่อย เนื่องด้วยไอศกรีมของเรามันลึกค่ะมันจะเอาออกยากนิดนึงนะคะ นี่ค่ะพอมันพ้นดีแล้วก็เอามาใส่จานได้เลย เดี๋ยวเอาออกให้ดูสักสองสามอันเนาะ เห็นไหม ฮึมแป๊บนึงนะคะขอพลิก โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวเราออกให้ครบทุกอันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาจัดใส่จานกันค่ะ มาค่ะ เอาพายออกจากพิมพ์หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากัน โดยเราจะตีครีมก่อนนะคะ ครีมที่เราจะตี อ่า เราจะเริ่มโดยการใส่อันนี้นะคะ เป็นเด็กซ์โตสค่ะ เด็กซ์โตสหรือว่าจะใช้เป็นกลูโคสก็ได้นะคะ มันจะเป็น ตัวโมเลกุลมันจะคล้ายๆกันค่ะ ใช้แทนกันได้ แล้วก็ มันจะช่วยให้จุดเยือกแข็งของครีมที่เราตีเนี่ยไม่แข็งเกินไปนะคะ เวลาเข้าช่องแช่แข็ง แล้วก็ใส่เนยค่ะ เนยนี้เป็นเนยละลายนะคะ ร้อนๆนิดนึง ตีให้เนยกระจายทั่วกับน้ำตาลก่อน เราจะไม่ใส่เนยไปในครีมที่เย็นโดยตรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะทำให้ครีมเนี่ยมันจะ จับตัวกับเนยเป็นก้อนๆก้อนๆนะคะ เป็นไข ใส่ไปกับน้ำตาลก่อนดีกว่า เสร็จแล้วใส่ครีมลงไปนิดนึงก่อนค่ะ ตีให้น้ำตาลละลายนิดนึง แล้วค่อยใส่ครีมที่เหลือ มาค่ะ พอดูว่าเห็นน้ำตาลตัวเด็กซ์โตสละลายเข้ากับตัวครีมแล้วนะคะ ก็มาใส่ครีมที่เหลือได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ vanilla extract นะคะ แล้วก็ตีจนครีมขึ้นฟูเลยค่ะ อันนี้ถ้าใครมีพวกที่ตีมือก็ใช้ก็ได้นะคะ แต่ก็มันปริมาณไม่มากค่ะ ตีใช้มืออย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวโอตีจนขึ้นฟูก่อนนะคะ ให้มันตั้งยอดแข็ง มาค่ะ ครีมนี่เราตีจนตั้งยอดแข็งดีแล้วนะคะ เราก็มาแต่งหน้ากันค่ะ แต่งหน้าเค้กของเรา นี่แต่งง่ายๆค่ะ ก็แค่บีบ อย่างนี้ก็พอ แล้วก็ปักคุกกี้แอนด์ครีมนะคะ ปักข้างบนนี้ ลองไปตรงๆเลย เสร็จแล้วเข้าช่องแช่แข็งได้นะคะ รอเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ food travel dot ที วี วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย